พลังแห่งคุณธรรมสาดสะท้อนในรัตติกาลข้าลินเซียนขอสาบานต่อสายน้ำนี้ จะคงซื่อสัตย์ในใจ
เดินวิถีเซียน Walking the Immortal Path ตอนที่ เจ็ดสิบแปด สองแม่ทัพหญิง สงคราม อีกหนึ่งความน่ารังเกียจที่สุดของมนุษย์เกณฑ์คนมากมายมาตายเพียงเพื่อคนไม่กี่คนที่เรียกตนเองว่า สูงกว่าคนด้วยกัน บัดนี้ณทุ่งหญ้าแคว้นเป่ยเต็มไปด้วยฝูงอีแร้งมันมากินซากศพมากมายที่นอนตายมีควันไฟเหลืออยู่เล็กน้อยเป็นจุดๆแม่ทัพผู้ปกป้องเมืองบัดนี้เหลือเพียงศีรษะให้แม่ทัพศัตรูชูขึ้นและโห่ร้องป่าวประกาศชัยชนะกองทัพอันยิ่งใหญ่ของแคว้นฉินยกทัพใหญ่มาตีแคว้นเป่ยกองทัพนี้มีทั้งทหารม้าหุ้มเกราะเหล็กม้าทั้งตัว เครื่องยิงธนูใหญ่ที่มีมากกว่าปกติแม้แต่ดาบพลทหารก็ทำมาจากเหล็กชั้นดีฟันจนดาบฝ่ายตรงข้ามหักแตกได้เลย แม่ทัพที่นำมาได้รับฉายาว่าคือเทพสงครามผู้โหดเหี้ยมสลับพลทหารตีเมืองไม่หยุดทั้งกลางวันกลางคืนตีไม่ได้ก็ปิดล้อมจนขาดอาหารตายทั้งเมืองวายาพิษในน้ำดื่มและอื่นๆพอบุกเข้ามาได้ก็ฆ่าข่มขืนปล้นทรัพย์จนเมืองที่เคยเจริญเหลือแต่เศษซากแห่งหายนะแม้แต่ลูกสาวเจ้าเมืองก็ถูกจับมาบังคับปรนเปรอกามแม่ทัพโหดผู้นี้ แคว้นเป่ยใกล้จะแตกแล้วฮ่องเต้จนนั่งบัลลังก์ไม่ติดเดินวนไปวนมาหน้าสภาประชุมขุนนางในท้องพระโรง แม่ทัพที่ปกป้องเมืองสิ้นชีพแล้วเจ้าหน้าที่วิ่งเข้ามาตะโกนเสียงดัง หมดแล้วไม่เหลือแล้วเราจะทำยังไงดี ขุนนางชราก้าวออกมาทูลเสนอเหลือแค่พวกนางเท่านั้นพะยะค่ะ ขุนนางทั้งหมดคุกเข่าขอทรงมีพระบัญชาด้วย แต่ฝ่าบาทแสดงความกังวลพระทัย เราไม่เหลือหนทางแล้วพะยะค่ะ ได้ได้เรียกกลับมา เจ้าและเจ้าไปชายแดนเหนือและชายแดนใต้นำพระราชโองการของเราไปเรียกพวกนางกลับมาด่วนณเมืองด่านสุดท้ายก่อนจะถึงเมืองหลวง ฝั่งเหนือกองทัพธงสีแดงอักษรเฟิงเคลื่อนพลมาเสียงเท้าทหารดังตึงตึงราวกับภูเขากำลังเคลื่อนที่ได้กลางกองทัพเป็นรถม้าศึกผู้นั่งบนนั้นคือแม่ทัพหญิงเฟิงเจียซินใบหน้างดงามราวเทพธิดาแต่แววตาองอาจเหนือบุรุษเกราะที่เธอใส่สีแดงเลือดหมูตัดกับผิวขาวเนียนละเอียดของเธอช่างดูทั้งงดงามและทรงพลังยิ่งนัก ในขณะที่ฝั่งทางใต้ธงสีเขียวอักษรฉีถูกทหารม้าที่นำโดยฉีหลัวฟู่แม่ทัพหญิงหน้าตาธรรมดาแต่เข้มแข็งแน่นกำยำท่าทางควบม้าศึกตัวใหญ่ของเธอว่องไวและทะมัดทะแมงทหารเดินเท้าถือกราเหล็กหนักมาด้วยเดินมาราวกับยกเต้าหู้ แล้วทั้งสองกองทัพก็มาถึงพร้อมกันต่างฝ่ายต่างมองหน้าป่านจะฆ่ากันขุนนางและขันทีผู้ต้อนรับเหงื่อแตกพลั่กเพราะรู้ดีว่าสองคนนี้เขาไม่ถูกกันชิงดีชิงเด่นกันมาตลอดทั้งชีวิต เฟิงเจียซินสวยสง่าฉายาเทพธิดาสงครามแถมยังฉลาดสติปัญญายุทธศาสตร์สูงส่งกลยุทธ์ขั้นสูงควบคุมทหารเยือกเย็น ชีหลัวฟูแม้ไม่สวยแต่เธอมีฉายาปีศาจสาวสงครามด้วยบุคลิกที่ดูร้ายกล้าได้กล้าเสียอยู่ในสนามรบเธอมีสัญชาตญาณรบเฉียบคมมากยิ่งกว่าชายใดพลิกสถานการณ์ฉับพลันอ่านใจศัตรูกลยุทธ์เฉียบขาดแบบตรงไปตรงมา ทั้งคู่เกิดในตระกูลแม่ทัพใหญ่เก่าแก่เกิดวันเดือนปีเดียวกันโตมาพร้อมกันเรียนสำนักดาบเดียวกันและก็อิจฉาริษยาฝังรากลึก เฟิงเจียซินได้ผู้ชายที่ชีหลัวฟูหลงรักเป็นสามี ชีหลัวฟูได้ใจลูกน้องถึงขั้นยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องเธอถ้าในสนามรบชีหลัวฟูไม่เคยแพ้ดาบใครเฟิงเจียนซินทำไม่ได้และริษยาเธอมาตลอด มาแล้วแล้วขันทีชี้ไปทางกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนำโดยชายชุดขาวผมสีขาวโพลนหน้าตายังเด็กอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปีอยู่ นี่ท่านเซียนอาวุโสหลินที่แคว้นเจ้าส่งมาช่วยพวกเราขอรับท่านแม่ทัพทั้งสองขันทีพูดแบบไม่กล้าสบตาทั้งคู่ หลินเซียนยิ้มและมองไปที่สาวทั้งสองคนด้วยความเป็นมิตร หือแซ่หลินเหมือนบรรพาจารย์แคว้นเจ้าเลยนี่ เจ้าเด็กนี่คงได้ดีเพราะบุญเก่าคนสกุลเดียวกับเจ้า รองแม่ทัพพูดแต่สองแม่ทัพหญิงไม่พูดเพราะมีแอบเขินในความหล่อของหลินเซียนอยู่ภายในใจ แห่แห่ข้ามาช่วยพวกท่านประมือกับเซียนฝ่ายศัตรูนะขอรับแห่แห่หลินเซียนยิ้มและทำท่าทางเปิ่นเปิ่น ชี้ ชี้หลัวฟูสถบและสั่งม้าให้หันหลังขี่ม้าไปทางกระโจมแม่ทัพของตัวเอง ส่วนเฟิงเจียซินนั้นแม้ไม่ลงรถม้าแต่นางทำความเคารพหลินเซียนและยิ้มเล็กน้อยก่อนจะลงจากรถเดินไปกระโจมของตัวเองพร้อมรองแม่ทัพ สงครามในสัปดาห์แรกพ่ายแพ้ยับออกไปรบกี่ครั้งก็แพ้นี่หากไม่ได้หลินเซียนกางค่ายกลให้และให้เซียนแคว้นเจ้ารวมกับเซียนแคว้นพวกเธอปล่อยพลังให้ค่ายกลเรื่อยๆเมืองคงแตกไปแล้วรวมถึงช่วยผลิตยาสมุนไพรเซียนรักษาทหารที่บาดเจ็บด้วย สาเหตุที่แพ้ไม่ใช่เพราะอะไรก็แค่เพราะแม่ทัพหญิงทั้งสองไม่ยอมทำตามกันเฟิงเจียซินวางแผนชีหลัวฟูก็ไม่ยอมทำพอชีหลัวฟูออกรบเฟิงเจียซินก็ไม่ยอมส่งคนของตัวเองไปช่วย วันนี้ในกระโจมหลักทั้งสองคนทำหน้าเคร่งเครียดมีแต่ข่าวทหารตายทหารบาดเจ็บมาไม่ขาดรองแม่ทัพทั้งสองฝ่ายก็อ้อมแอมใจจริงพวกเขาอยากให้ทั้งสองคนนี้ร่วมมือกันมากๆแต่ไม่มีใครกล้าพูด ซึ่งหลินเซียนก็อยู่ในที่ประชุม เพราะเจ้าไม่ส่งกำลังทหารสนับสนุนข้า ทัพเฟิงของเจ้ามันใจปลาซิวฉีหลัวฟู่เปิดก่อน กระบือสมองกล้ามอย่างเจ้าส่งไปก็ตายเปล่า สาวสวยแซ่เฟิงต่อกลับหนึ่งดอกเบาๆเจ้า ไม่รอช้าทั้งคู่ชักดาบเข้าหากันอีกแล้ว หลินเซียนได้แต่ยิ้มแห่ๆเขาเห็นไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามจึงพูดออกไปว่า แห่ๆถ้าพวกท่านร่วมมือกัน ข้าว่าศึกนี้ชนะได้ไม่ยากเลยนะขอรับ แล้วดาบสองแม่ทัพก็จ่อที่ขลินเซียนแววตาทั้งคู่จริงจังมากยิ่งทำให้ดูน่ากลัวหลินเซียนใช้นิ้วทั้งมือซ้ายและขวาค่อยๆจีบนิ้วปลายแหลมๆของดาบทั้งคู่ออกจากคอตัวเอง แห่แห่ใจเย็นใจเย็นนะขอรับข้าแค่พูดความจริงนะแห่แห่ ชิ ทั้งสองเก็บดาบขันทีโล่งใจถ้าเกิดข้าหลินเซียนได้เจอสงครามจากแคว้นเจ้ามาเพิ่มแน่ เอาอย่างนี้ไหมขอรับหลินเซียนพูด พวกท่านทั้งสองมาแข่งกัน ทั้งสองคนหันหน้ามาหาหลินเซียนและพูดพร้อมกันแข่ง ใช่ขอรับแต่ให้พวกท่านสลับกันวางแผนและออกไปรบคนละครั้ง ใครชนะศึกได้ดีกว่าคนนั้นชนะและจะมีสิทธิ์บัญชาการอีกฝ่ายได้เด็ดขาด แม่ทัพเฟิงทำหน้าอ้ำอึ้ง ทำไมรบในสนามรบไม่เป็นหรือไงหรือเจ้ากลัวหน้าสวยๆนั่นกร้านแดดจนมีรอยตีนกา แม่ทัพฉีเปิดก่อนด้วยสิ่งที่เธออิจฉามาทั้งชีวิต น้ำหน้าอย่างเจ้าก็วางกลยุทธ์สู้ข้าไม่ได้หรอก คือดีแต่ใช้กำลังกล้ามแน่ๆนั่นใช่ว่าจะทำให้ชนะสงครามได้ทุกครั้งซ้ำเมื่อไหร่แม่ทัพเฟิงสวนหนึ่งดอกด้วยความอิจฉาในสิ่งที่ตนเองไม่มี เอาแน่หน้ามาลองดูกันว่าใครจะแน่กว่ากันดีไหม หลินเซียนยิ้มทำหน้าตาน่ารักใส่ทั้งคู่ทำเอาสองสาวแอบเขินจนใจร่มขึ้นเยอะผู้ชายคนนี้ยิ้มฟันขาวน่ารักจังเลย ได้ มาเลยคนสกุลฉีไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว แต่จริงๆนางแอบหวั่นใจอยู่ไม่น้อยเฟิงเจียซินข้าเติบโตมากับนาง นางทั้งสวยทั้งฉลาดกว่าข้าข้าจะทำได้ดีเท่านางได้จริงๆเหรอ ด้านแม่ทัพเฟิงก็กลับไปนอนคิดมากทั้งคืนตั้งแต่เด็กจนโตนางกระบือแซ่ฉีผู้นี้ข้าสู้นางไม่ได้เลยไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมากจากที่ไหนมาให้ข้าลงสนามรบข้าจะไหวจริงๆหรือนี่ที่แล้วมาข้าได้ยินเสียงซุบซิบมาตลอดว่าข้าขึ้นเป็นแม่ทัพได้แค่เพราะหน้าสวยและฉลาดอ่อนแอจนถือดาบลงสนามรบไม่ได้ไม่เหมือนนาง หลินเซียนให้เวลาหนึ่งเดือนถึงจะเริ่มการแข่งขันระหว่างนี้เขาลอยขึ้นฟ้าไปกลางค่ายกลขนาดใหญ่เพิ่มอีกชั้นเซียนและพลทหารทุกคนในที่นั้นต่างประจักษ์แล้วว่าหลินเซียนนั้นไม่ใช่เซียนธรรมดาจริงๆ ส่วนทัพฝ่ายศัตรูนั้นยิ้มเยาะมันตั้งใจจะใช้แผนเดิมคือปิดล้อมให้อดอยากจนตายแต่มันก็หนักใจทหารที่คิดจะไปวางยาพิษที่ต้นน้ำถูกฝูงปลาเข้ามารุมทำร้ายบางคนเจอศูนย์ปูตัวใหญ่เลยหนีต้องวิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่นทำไม่สำเร็จเลยสักครั้งจนต้องถอดใจล้มเลิกเรื่องวางยา ฮือฮืออีกไม่นานข้าจะจับเจ้ามาร่วมเตียงข้าทุกค่ำคืนเทพธิดาของข้า แม่ทัพหดนั่งฝันหวานพลางคิดถึงรูปร่างหน้าตาที่สวยงามและแกร่งกล้าของแม่ทัพศัตรูอย่างเฟิงเจียซินเขาอยากได้มากอยากได้ที่สุดจนไล่ผู้หญิงคนอื่นออกจากเตียงทั้งหมดเพราะไม่ถูกใจเท่าแม่นางเฟิงผู้นี้ ผิวขาวหน้าสวยอกนั่นแก้มนั่นบั้นท้ายนั่นยิ่งใส่กระแดงนั่นยืนกลางสนามรบเจ้าช่างสวยสง่างามยิ่งนักข้าอยากได้นางอยากได้อยากได้อยากได้ข้าต้องได้นางคงจะสเปคสุดๆและคลั่งรักสักขนาดนี้ ครบหนึ่งเดือนทั้งคู่สลับหน้าที่กันชีหลัวฟูบัญชาการรบให้เฟิงเจียซินออกไปรบปรากฏว่าเกิดสิ่งอัศจรรย์ที่สุดนั่นคือแม่ทัพปีศาจสงครามผู้นั้นกระโจนออกมาสู้หนึ่ง หนึ่งกับแม่นางเฟิงยอดดวงใจเขายั้งมือตลอดเพราะกลัวร่างบอบบางของแม่ทัพเฟิงจะมีรอยแผล และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น นางตัดศีรษะแม่ทัพปีศาจฝ่ายศัตรูขาดกระเด็นลงพื้นสร้างความตกใจอย่างที่สุดแก่ข้าศึกจนแตกทัพหนีกลับบ้านกลับเมืองจนหมด คือแม่ทัพศัตรูมันคลั่งรักแม่ทัพเฟิงไงมันเลยไม่สู้เต็มที่เพราะอยากได้นางมากกลัวหน้าสวยอกเอวผิวขาวเนียนจะมีรอยแผลอยากจับเป็นเอาไปปรนเปรอกามนอนฝันมาทั้งเดือนมันเลยประมาทจนเสร็จแม่ทัพเฟิง เมื่อแม่ทัพเฟิงเดินกลับมาเข้าในเมืองเสียงทหารโห่ร้องดีใจดังก้องเมืองฝ่าบาทได้ทราบข่าวก็ดีใจจนเผลอกระโดดโลดเต้นไม่ต่างจากขุนนางทั้งราชสำนักต่างดีใจจนลืมแก่เต้นตามฮ่องเต้ไปด้วย หลินเซียนและชีหลัวฟูยืนรอรับเฟิงเจียซิน ข้าข้าทำได้ ทั้งคู่พูดพร้อมกันจนมองตากันและแสดงความเขินอาย จริงๆข้าอิจฉาเจ้าที่เก่งวิชาดาบกว่าข้ามาตั้งแต่เด็กๆนางเฟิงพูดก้มหน้าเขินๆข้าก็อิจฉาที่เจ้าฉลาดกว่าข้าสวยกว่าข้า ผู้ชายคนนั้นข้ารักเขามากเลยนะรู้ไหม นางฉีก็พูดแบบเขินๆและก้มหน้า หลินเซียนยิ้มและปรบมือสองครั้งแล้วก็มีชายหน้าตาดีคนหนึ่งอุ้มลูกชายตัวเล็กออกมาเขามองแม่ทัพหญิงทั้งสองและยิ้มให้ทั้งคู่ ชีหลัวฟูมองชายผู้นั้นแล้วก็แก้มแดงท่านท่านพี่ เขาเดินเข้ามาและจับมือแม่ทัพเฟิงภรรยาของเขามืออีกข้างจับมือแม่ทัพฉีจริงๆทั้งสามคนเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาไม่พูดแต่ยิ้มและมองทั้งคู่ แล้วหลินเซียนก็พูดแทรกขึ้นมา ข้าเห็นนะท่านแม่ทัพเฟิงว่าหนึ่งเดือนนี้ท่านฝึกดาบทุกคืนจนดึก และข้าก็เห็นนะท่านแม่ทัพฉีว่าหนึ่งเดือนนี้ท่านอ่านหนังสือกองเป็นภูเขาจนหลับคาโต๊ะกรนเสียงดังด้วย พวกท่านอิจฉากันและกัน แต่ความอิจฉานั้นเองที่ทำให้พวกท่านพัฒนา ข้าเลยช่วยสร้างสถานการณ์ให้พวกท่านแปรเปลี่ยนมันเป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์และพัฒนา สามีแม่ทัพเฟิงหันมาคุกเข่าคารวะหลินเซียนแม่ทัพทั้งสองก็รู้สึกแปลกใจเคารพเด็กทำไม ท่านอาจจำข้าไม่ได้ เพราะตอนนั้นข้ายังเด็กมาก แต่ข้าจำท่านได้ดีท่านบรรพจารย์แคว้นเจ้าท่านหลินเซียน สองแม่ทัพตกใจขันทีขุนนางรองแม่ทัพและทหารบริเวณนั้นต่างตกใจกันหมด หลินเซียนยิ้มเขาแบสองมือออกมีพลังสีดำสองสายลอยมาจากร่างแม่ทัพทั้งสองเข้าสู่ร่างหลินเซียน หลินเซียนหยิบพลอวินฮวาลูกสีม่วงใหญ่อมทองและขวดยาออกมายื่นให้เด็กชายตัวน้อย เด็กคนนี้มีรากวิญญาณเซียนที่สะอาดมากข้าไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนวันข้างหน้าเมื่อเขาบรรลุถึงขั้นที่หนึ่งรวมปราณขั้นปลายได้แล้วจงให้เขากินสองสิ่งนี้ เด็กน้อยไม่รู้เรื่องแต่เห็นมีคนให้ของก็ปรบมือยิ้มดีใจหลินเซียนจึงเข้าไปอุ้มเขาแล้วเอามาให้แม่ทัพฉีอุ้ม อนาคตเขาจะเป็นเซียนเสาหลักแห่งแคว้นนี้รบกวนท่านช่วยสอนวิชาดาบให้แก่เขาด้วย แล้วหลินเซียนก็พูดกับเด็กน้อยเรียกท่านนาสิลูก นานาเด็กน้อยเรียกด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและมองใบหน้าแม่ทัพฉี แม่ทัพฉีอดใจไม่ไหวจึงยิ้มและหอมแก้มเด็กน้อยถึงยังไงเสียเลือดครึ่งหนึ่งในร่างกายเล็กๆนี้ก็มาจากท่านพี่ผู้ชายที่ข้ารักที่สุด แล้วหลินเซียนก็กล่าวลาและร่างสลายกลายเป็นละอองน้ำสีฟ้าลอยขึ้นฟ้าไปทิ้งไว้แต่คนบนพื้นดินมากมายที่คุกเข่าคำนับ ไกลออกไปหลายพันลี้ณสถานที่เดิมซึ่งมีแต่ความมืดมิดไม่มีแสงสว่างดวงจิตสีฟ้าเล็กๆนั่นค่อยๆลอยกลับมาสู่ร่างหลินเซียนมีไอสีดำหนึ่งเส้นพันรอบดวงจิตนั้น หลินเซียนซึ่งนั่งสมาธิเข้าฌานอยู่เขาลืมตาขึ้นมองดวงจิตสีฟ้าอ่อนที่มีไอดำหนึ่งสายวันนั้นและยิ้ม กลับมาแล้วหรือเสี้ยวจิตของข้า ดีมากที่ทำสำเร็จข้าได้มาแล้ว หลินเซียนแบมือรับเสี้ยวจิตนั้นกลับเข้าร่างพร้อมกับไอสีดำหนึ่งเส้นนั้น เหลืออีกหนึ่งอย่างสุดท้าย แล้วหลินเซียนก็หลับตาเข้าฌานเช่นเดิมมีไอปีศาจมากมายถูกดูดเข้าไปในจิตเต๋าของเขา บัดนี้ร่างทานกวิญญาณปีศาจในจิตเต๋าเขาเติบโตจนดูราวๆเด็กมัธยมมหาวิทยาลัยปีหนึ่งถึงสองแล้ว